เทคนิคการเจาะนะครับ ตอนนี้ผมเจาะเวียนเป็นวงกลมนะครับ ผมเวียนมาจากด้านบนตรงนี้นะครับ เวียนมาเรื่อยนะครับ อ้อมมาตรงนี้นะครับ ทีนี้อ้อมเป็นวงกลมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะดิ่งขึ้นไปนะครับ ดิ่งขึ้นไปแต่ว่าเฉเฉออกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ารัศมีการทำงานฮอร์โมนมันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ จากตรงนี้ขึ้นมานะครับประมาณหนึ่งนิ้วก็คือตรงนี้นะครับ ก็ สว่านปรับเกลียวหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปได้เลยครับ นะครับ แล้วก็เสียบหลอดนะครับ นะครับหลอดเดิมก็ดึงออก นะครับ ก็ปล่อยไหลอย่างนี้ไปทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไร เช้าแล้วครับ เจาะเมื่อคืนไว้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่ง มาดูผลผลิตกันครับ ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เกินครึ่งถ้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ